สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตอากาศประจำวันกันครับพี่น้องสำหรับเช้าวันนี้วันจันทร์ที่ 3 มีนาคม ซึ่งในวันนี้นอกจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปนะฮะในช่วงสายบ่ายค่ำเนื่องจากถูกความกดอากาศต่ำปกคลุมพื้นที่แต่ด้วยกระแสลมระดับล่างที่ส่วนใหญ่ ในวันนี้ก็พัดเป็นลมใต้นะครับพี่น้องไหลปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนแรงขึ้นนะครับมีกำลังแรงขึ้นเล็กน้อยในวันนี้ก็จะทำให้มีโอกาสมากขึ้นที่จะเกิดแนวสอบของกระแสลมส่งผลให้กระแสอากาศยกตัวขึ้นเป็นฝนฟ้าคะนองไปจนถึง เป็นพายุฤดูร้อนได้นะครับต้องเฝ้าระวังกันพื้นที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เรายังคงเริ่มกันที่แบบจำลองคาดหมายความกดอากาศหรือความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลกันอีกตามฟอร์มนะครับพี่น้อง ก็มองตรงด้านบนก่อนนะฮะพี่น้องจะเห็นด้านบนในวันนี้ไล่การแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูง ฉะนั้นความกดอากาศที่เข้าควบคุมนะฮะยึดพื้นที่ประเทศไทยไว้จึงเป็นความดันเฉลี่ยในระดับความกดต่ำทั้งประเทศนะฮะ เห็นไหมครับพี่น้องมองง่ายๆก็มองสีนะครับ สีตามเส้นพื้นสเกลที่ผมแสดงไว้ก็จะออกเป็นสีฟ้าเขียวเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ยิ่งตกช่วงบ่ายช่วงเย็นสีฟ้าก็ยิ่งเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นนะฮะนั่นก็หมายความว่าค่าของความกดอากาศยิ่งต่ำลง โดยเลขความกดก็เหลืออยู่ในระดับ 1,400 นะฮะ 1,400 ถึง 1,800 เฮกโตปาสคาลนะฮะ ทั้งนี้ก็จะส่งผลส่งอิทธิพลให้การยกตัวนะฮะลอยตัวของกระแสอากาศเนี่ยทำได้ดีมีการแผ่กระจายขึ้นไปจากพื้นดินมากขึ้น โดยเฉพาะความร้อนนะครับพี่น้องความร้อนที่อยู่ในพื้นที่จึงทำให้มีอุณหภูมิสูงนะครับ อุณหภูมิสูงโดยทั่วไปและในภาพถัดไปนะฮะก็เป็นการพัดพาของกระแสลมมรสุมใกล้ผิวพื้นนะฮะ วันนี้พัดเป็นลมใต้นะฮะอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะฮะไหลเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก และภาคใต้ตอนบนนะครับดูเหวี่ยงเอียงไปทางขวามือซะส่วนใหญ่นะฮะ ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางแต่ทั้งนี้นะครับพี่น้องมองดูทางด้านซ้ายมือก็จะมีแนวลมตะวันตกนะฮะ ซึ่งเป็นลมจมแห้งเย็นมันพัดเข้ามาด้วยนะครับเข้ามาปกคลุมด้วยร่วมด้วย ด้านตะวันตกนั่นก็ตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้นั่นแหละครับ โดยพัดเป็นทิศตะวันออกนะฮะ มีลมระดับล่างอีกสายหนึ่งพัดตะพิษเป็นทิศตะวันออกผ่านพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง มองง่ายๆก็ตามลูกศรสีแดงที่กระพริบกระพริบอยู่ทางหน้าจอนั่นเองนะครับ ในขณะที่ภาพถัดไปก็เป็นแนวการพัดนะฮะแนวการเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานอย่างกระแสลมบนนะฮะลมระดับบนชั้น500เฮกโตปาสคาล พี่น้องมองด้านบนก่อนนะฮะก็จะเห็นคลื่นกระแสลมตะวันตกในวันนี้มีแนวพัดเปลี่ยนไปนะฮะ เป็นคลื่นหลังนะครับผลักดันอากาศแห้งจมถมใส่ตอนบนประเทศไทยของเราด้วยนะครับ ก็กำลังของลมที่ปกคลุมนั้นเราก็ไล่สีลงมานะฮะภาคเหนือภาคอีสานบนก็จะมีกำลังแรงกว่าเขาส่วนภาคอื่นๆสปีดก็เบาถึงปานกลางนะฮะ โดยพื้นที่ภาคใต้วันนี้ลมระดับบนก็ยังพัดเป็นลมตะวันออกนะฮะพัดผ่านด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง มองก็ตามลูกศรสีเหลืองนะครับสำหรับลมระดับบนแนวการพัด ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อความดันเฉลี่ยเหนือระดับน้ำทะเลที่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยนะฮะเป็นความกดอากาศต่ำ โดยบางพื้นที่อาจจะมีการเกิดหย่อม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนหรือฮีทโลขึ้นก็จะทำให้ช่วงบ่ายค่ำอุณหภูมิสูงนะครับ และอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป โดยทั้งนี้แนวการพัดของกระแสลมระดับล่างที่ปกคลุมพื้นที่ตอนบนนะฮะก็เป็นลมใต้ที่ขนความร้อนความชื้นพัดแรงขึ้นจากเมื่อวานก็จะส่งผลให้อากาศยกตัวได้ดีกว่าเดิมประกอบกับมีแนวสอบของลมตะวันตกเข้ามานะครับ วันนี้เข้ามานะฮะ อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกหรือพายุฤดูร้อนได้หลายพื้นที่ใน บริเวณภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ภาคใต้ตอนบนนะครับ แต่สำหรับพื้นที่ที่คลื่นกระแสลมพัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางขึ้นไปนะฮะและก็ลมระดับล่างที่พัดมาจาก ทางทิศตะวันตกปกคลุมนะครับอย่างพื้นที่ภาคเหนืออีสานบนและก็ พื้นที่ไล่ลงมาตั้งแต่ด้านตะวันตกของประเทศนะฮะการยกตัวขึ้นไปของฝนก็จะยากหน่อยนะครับพี่น้องเพราะกระแสอากาศแห้งเย็นข่มไว้นะฮะข่มไว้นั่นเอง สำหรับพื้นที่ภาคใต้มีลมตะวันออกทั้งสองระดับพัดผ่านนะฮะแม้ว่า ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในวันนี้และจากภาพถัดไปนี้นะครับพี่น้อง ก็คือโมเดลคาดหมายการยกตัวตกของฝนนะครับ24 ชั่วโมงข้างหน้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันนี้วันที่ 3 มีนาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 4 มีนาคม มองภาพรวมการวิ่งนะฮะวิ่งของแอนิเมชันเมฆย้อมสีที่เกิดจากการยกตัวขึ้นไปของไอน้ำความชื้นในโมเดลแล้วนะครับพี่น้อง เราจะเห็นว่าฝนยังคงตกได้นะครับเป็นหย่อมๆในพื้นที่แคบๆนะครับ เมฆฝนสาดและก็ลอยตัวไปตามพื้นที่ตามไหนครับก็เอียงขวาก็ตามกระแสลมใต้ตามลูกศรเนี่ยครับ แต่ด้วยอุณหภูมิสูงนะครับพี่น้องในวันนี้ช่วงบ่ายไปสิ่งที่เราควรต้องเฝ้าระวังกันก็คือพายุฤดูร้อนนั่นเองครับ พายุฤดูร้อนนี่อาจจะมีลมกระโชกอย่างเดียวฝนไม่มีก็เป็นไปได้นะครับ โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะครับ10%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะครับ10%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัด ชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ และที่เห็นนะครับจากโมเดลคาดการณ์ก็อาจจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่แคบๆนะครับบริเวณ จังหวัดร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหาร จะเป็นลมอย่างเดียวที่ผมบอกเมื่อกี้นะหรือฝนร่วมด้วยก็ลุ้นกันเอานะครับพี่น้อง สำหรับภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยา ราชบุรีนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งนะครับ10%ถึง20%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝน บางแห่งนะครับ10%ถึง20%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช และในพื้นที่เพื่อนบ้านอย่างสป.ลาวก็จะมีฝนฟ้าคะนองนะครับหรือพายุฤดูร้อนได้จากแนวลมเดียวกับภาคอีสานคมขวานบางแห่ง10%ของพื้นที่ในบริเวณแขวงคำม่วนและสะหวันนะเขตนะครับ โดยจากแบบจำลองคาดหมายอุณหภูมิในประเทศนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ พื้นที่ภาคเหนืออากาศอยู่ในเกณฑ์เย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 15-25 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 32-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นนะครับในตอนเช้าบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 21-26 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 35-38 องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคกลางนะอากาศเย็นในตอนเช้าก็บางพื้นที่นะครับ ก็อยู่ทางด้านตะวันตกนั่นแหละครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 22-27 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 35-39 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่ำสุดเฉลี่ย 27 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 34 องศานะครับ ภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 24-27 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 30-35 องศาเซลเซียส ในพื้นที่ภาคใต้นะครับอากาศในตอนเช้าก็ยังอยู่ในเกณฑ์เย็นบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 22-26 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 31-34 องศา สำหรับสป.ลาวครับลาวตอนบนอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 17-23 องศาสูงสุดช่วงบ่าย 28-34 องศาและก็ลาวตอนใต้อุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 23-26 องศานะครับสูงสุดช่วงบ่าย 35-37 องศา ไปดูคลื่นลมในทะเลปิดท้ายกันครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยตอนบนและตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตร เช่นเดียวกันครับสำหรับฝั่งอันดามันทั้งตอนบนและตอนล่างคลื่นก็สูงไม่เกิน 1 เมตรสวัสดีครับ